นั่นกันป้ากัน
เพราะเรากี้ผมร้องว่าเด็ก เด็ก ถ้าอย่าไปใจเพราะว่าคือตอนตึ๊กๆเนี่ยเขาลงไปไหนละ
ตกใจมันนี่น่าโยถึงนี่แล้วนี่มัน ยังไงล่ะ ระวังนะครับเดี๋ยวผ่านนะครับ
ดอกเขาใต้ไหนเนาะ
เข้า กาวไม่กาวเอาไหนแค่กาว
ตอนแรกก็คิดเงินอยู่อะค่ะ แล้วทีนี้มันก็มีรถชนได้ยินเสียงโครมตอนแรก แล้วทีนี้มันก็มีกระจกหล่นลงมาเลยอะค่ะแล้วหนูเหลือบไปเห็นอีกทีก็รถคันแดงเนี่ยเข้ามาครึ่งลำแล้วเรา
แต่พวกเราไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับ
มี
ลูกค้าไหม
เด็กคนนึงค่ะ เด็กคนนึงของล้มใส่หัวเจ้าตอนนี้เขาไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลแล้วเด็กคนเดียวใช่ไหมครับ
ที่ว่าเราก็บอก
นายกระบอกจะหลัดนะ
ใช่เป็นมันมีเป็นไม่ใช่มันอันนี้มันไม่ใช่ มันนี้ แถวนั้นเป็นไทยเรา
ในส่วนนี้ของตรวจสอบความกระจกอะไรครับเนี่ย
ครับ
บอกมันไม่เห็น
สู้มาได้นะมีกล้องนะ
ท้ายนั่นนะมันคนครับ
มีรถอะไรอ่ะ ยังมาบอกเมื่อกี้ยังทำไมไม่บอกฮะ ไอ้สี ทำไมไม่บอกตรงๆฮะ
ไปเลย เอาพริกขัดแจแล้วก็ตามไม่อยู่
ซื้อมาเมือนแล้วครับ ได้กี่เดือนละ
รถเช็คว่าเหมือนเดือนนะครับ
ถึงเดือน
เช็คไหมเช็คไหม
รถเป็นของน้องเขยแกขี่มาครับอ่ะครับเมื่อไหร่
บอกตรงๆกับเลยว่ายังมาถูกต้อง
โทรหาศูนย์บุญเติม